ออกมาสองเพลงแรก อะไรนะคะ ไม่เปลี่ยนได้ไหมล่ะ ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ มันติดติดดับดับๆเหรอ ใช่ไหมคะ ตายแล้วฮัลโหล ฮัลโหล เออ เอานี้ดีกว่า โอเค ขอบคุณนะคะ เฮ้ยลุงเอาขึ้นมาตั้งแต่แรก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไมค์ตัวละสองแสนนะคะ นะคะ แต่ว่าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่สิบปีนะคะ เขาก็ให้มาตามระยะนะคะ ตอนนี้เพิ่งผ่อนปีแรกนะคะ เสียงก็ยังมาไม่ครบ เดี๋ยวพอสิบปีแล้วก็เสียงก็จะชัดเลยนะคะ แต่ว่าโอ๊ยอันนี้ชัดเลยเนาะ แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะ อันนี้แสดงว่าได้ยินแล้ว ฮัลโหล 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 ออกมาสองเพลงแรกทีมน้องทั้งร้องทั้งเต้น อย่างมันเลย มองไปด้านล่าง ไม่เหมือนมารอดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ เหมือนทุกท่านรักสุขภาพและรอบริจาคเลือดอยู่สภากาชาดไทยมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยมากๆเลย สองเพลงแรกจบแล้ว ถ้าชื่นชอบ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ อีกสักทีได้ไหมคะ อีกสักที แค่นี้ทีมเราก็ตายตาหลับแล้ว งั้นพวกเรากลับก่อน สวัสดีค่ะ กลับได้เลยไหมฮะ เพิ่งมาถึงเนาะ อย่าเพิ่งกลับเลย แล้ววันนี้ก็ท่านประธานก็มานั่งดูด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ อดทนกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน สี่สิบห้า นาทีนะคะ เรามาเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าโอ้ยชอบมาก ไม่รู้ว่าใครเคยเจอเป็กกี้แล้วบ้างยกมือหน่อยค่ะ ใครเคยเจอตัวจริงหนูแล้วบ้างยกมือหน่อยอุ้ยเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะคะ ดีใจจังเลย เป็กกี้ตัวจริงเป็นไงบ้างคะ เป็กกี้ตัวจริงเป็นยังไงบ้างคะ ใครคิดว่าเป็กสวยกว่าแดนเซอร์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ดูไว้นะหนู ว่ากันไม่ได้หรอก สวยๆไม่ได้แดกหน้าแปลกแดกตลอด และใครคิดว่าแดนเซอร์สวยกว่าเป็กกี้ขอเสียงปรบมือค่ะ ไม่มีเลยเนาะ เงียบมากเลยอยู่ดีๆก็หูอื้อเอาอย่างนี้ค่ะแดนเซอร์ของเป๊กเนี่ยเป๊กคัดมาแล้วนะคะ สวยๆทุกคนนะคะ ทุกคนสูงหมดเลยสูงกว่าเป๊กมาก เคล็ดลับของความสูงนะคะ ถ้าน้องๆหนูๆอยากสูงเหมือนพี่ๆเขานะคะ ง่ายๆมากเลยตีพ่อตีแม่นะคะ ตัวจะสูงและมือจะใหญ่มากนะคะนะคะ เอาอย่างนี้ถ้าใครอยากรู้จักแดนเซอร์ของเป๊กนะคะ เดี๋ยวเป๊กแนะนำให้รู้จักว่าใครชื่ออะไรกันบ้างมาค่ะ Light, camera, action. I see you look at that my P I C. แดงก็แดงตัวก็แดงก็แดงตัวแต่ชูชาชี Come on, zoom in, yes, zoom out, come on, zoom in, yeah, zoom out, hey, zoom in, ha, zoom out, whoa, zoom in, yeah, zoom out. คนแรก ก็ไม่เห็นสวยเลยค่ะ ชื่อกามปู เฉยๆเนาะ ต่อมาค่ะ คุณหนูนา ต่อมา choreograph ของเราค่ะ คุณครูพี่แนนอยากให้ทุกคนมาอยู่มุมนี้ สุดท้าย เอมมี่ ว้าว และคนสุดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็กกี้ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ไม่อยากเข้าไปรวมหมู่เลยค่ะ เอมมี่คนสุดท้าย น้องคะ น้องมาจาก The Face หรือเปล่า ดูไกลๆ น้องเหมือนกระเทยมากค่ะ ใช่ปะคะเนี่ย ผู้หญิงนะคะแดนเซอร์ผู้หญิงล้วนนะคะ อย่าไปล่ำลือนะคะ ผู้หญิงล้วน เอาล่ะ เราอยู่กันลำพังแล้ว เวลาอยู่บนเวทีคนเดียวไปจะรู้สึกมั่นใจมาก สวยมาก เซ็กซี่มาก เวลาอยู่คนเดียวว้าย happy เออไปไหนคะ ทนไม่ไหวแล้วเหรอคะ ไปไหนคะเนี่ย อย่าเดินออกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามตามค่ะ ไปไหนคะคุณ อ๋อเอาอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราอยู่ตรงนี้ เป๊กขออนุญาตร้องเพลงช้ากันสักสามเพลง แล้วแบบเป๊กอ่ะจะเดินลงไปหาคุณคุณนะคะ ใครอยากถ่ายรูปกับเป๊กถ่ายได้เลย ถ้าใครไม่อยากถ่ายก็ฝืนๆหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลบทิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นศิลปินที่ไม่มีเพลงฮิตด้วยนะคะ ก็พยายามอยู่นะคะ ความใฝ่ฝันของเป๊กเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ก็คือเข้าวงการบันเทิงมาเพื่ออยากมีเพลงฮิตสักเพลงหนึ่งค่ะ ท่านท่านท่านประธานคะ แต่จนทุกวันนี้ ปมด้อยของเป๊กก็คือเป๊กยังไม่มีเพลงฮิตเลย และในวงการบันเทิงเป๊กทำมาหลายอย่างมาก ตอนนี้รอแต่เพลงฮิตเท่านั้น ถ้าเป๊กได้เพลงฮิตสักเพลงหนึ่งชีวิตเป๊กก็คือ คงจะมีความสุข ทุกวันนี้เอาเพลงของคนอื่นมาร้อง เพราะฉะนั้นอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเป๊กไม่มีเพลงฮิตแล้วมาเป็นนักร้องได้ไง ไม่เป็นไร วันนี้เราลงไป ใครอยากถ่ายรูปถ่ายได้เลย เป๊กสัญญาค่ะว่าจะไม่ขโมยข้าวของของท่าน นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เขาบอกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา โอม รักหนูหลงหนู โอม รักหนูหลงหนู
หน้าทอง
ทานข้าวไม่ได้ ร้องไห้หาหนู เพียง ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาทำให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความ ฉันมาผูกไว้ข้างในหัวใจเธอมีแต่ฉันอุ้ยท่านประธานท่านถ่ายวิดีโอเหรอคะเดี๋ยวลูกซูมให้ ให้ลืมผู้คนเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวผู้ชายอยากถ่ายรูป อ่ะไม่ใช่ผู้ชายเหรอคะขอโทษค่ะ คุณแม่ ที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้อุ้ยมีตังค์ด้วยเหรอคะ อุ้ยตายแล้วซื้อบริการขอบคุณค่ะ มาจากฉัน เฮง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  นี่คือตัวอย่างของการทำความดีค่ะ มีใครสนใจอยากทำความดีไหมคะ อุ้ยตรงนู้นก็มีเงินด้วยเหรอคะทำไมรู้ล่ะว่าเงินซื้อหนูได้อะ ไปตั้งแต่ยี่สิบบาทแล้วฉันจะเป่าคาถาทำให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ข้างในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจะเป่าคาถาทำให้เธอหลงรักให้ลืมผู้คนเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ เพียง ได้มาสองร้อยค่ะ ว่าไงคะคนสวยทำอะไรนะคะ หนูอยากถ่ายรูปกับพี่เหรอคะ งั้นพี่ถามหนูคำหนึ่งได้ไหม ศิลปินในดวงใจของหนูคือใครคะ
พี่เป็กกี้
พ่อแม่บังคับใช่ไหมลูก ถ้าหนูตอบจากใจพี่ก็ต้องชื่นชมหนูว่าหนูเป็นเด็กที่มีรสนิยมดีมากนะคะนะคะถ่ายรูปกับพี่ใช่ไหมคะจริงๆขอบคุณมากอย่างหนูชอบฟังเพลงอะไรอะคะ องค์เทพสามตาละมาดลใจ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 รวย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  แผ่แผ่รวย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 แผ่แผ่รวยรวยจ๋าแม่ออกจ๋าค่ะที่รักว่าไงคะอ๋อได้ค่ะได้ค่ะแม่คะ แม่จะถ่ายสารคดีหรือเปล่าคะทำไมนานอย่างนี้ล่ะคะแม่ แม่กดอะไรไปมั่งยังคะเนี่ย แม่คะ นานมากนะคะลูกคุณแม่เช่าหนูมาเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อเป็นคุณยายเหรอเป็นคุณยายน้องชอบฟังเพลงอะไรคะ ชื่อเพลงที่หนูชอบ ทุกเพลงโอ้ยเดี๋ยวยายอย่าเพิ่งสอนสิให้เด็กได้มีความคิดเป็นของตัวเองหนูชอบเพลงอะไรคะ ชอบทุกเพลงแต่ไม่ชอบพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะว่าไงคะคนเก่งสวัสดีนะคะค่ะ
สวย สวยมากค่ะ
โอ้ยตายละ เกิดมาสี่สิบสี่ปีไม่เคยมีใครพูดคำว่าสวยมากค่ะได้ชัดขนาดนี้เลย
อย่างเลยค่ะ
อะไรนะคะ
สวยทุกอย่างค่ะ
สวยทุกอย่างเลยเหรอคะเฮ้ยนี่ขนาดใส่เสื้อผ้านะคะอยากให้เห็นตอนถอด อะไรนะคะ
สวยทุกอย่างทุกทุกสวยค่ะ
ชุดสวยไหมคะ คนเป็นไงคะคนเป็นไงคะ
คนก็สวยค่ะ
เอ๊เลิศมากน้องชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ
มิกกี้เมาส์ค่ะ
มิกกี้เมาส์น่ารักจังวันนี้มากับใคร
กับพ่อกับแม่ค่ะแม่มีอีกนะคะ
ใช่
คุณพ่อร้องเพลงแคสองแผ่นดินค่ะ
คุณพ่อร้องเพลงอะไรนะคะ ร้องเพลงแคนเหรอ เพลงอะไรคะคุณพ่อ แคนสองแผ่นดิน ช่องเจ็ดสีเหรอคุณ คือติดละครเหรอคะ คุณพ่อร้องเพลงประกอบละครแคนสองแผ่นดินอ๋อละครวันนี้เหรอคะเอาแล้วปรบมือให้คุณพ่อน้องมิกกี้เมาส์หน่อยค่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆทำไมคุณพ่อโดดเด่นกว่าเป๊กก็ไม่รู้นะเฉยเลยอ่ะนี่เรา present เก่งมากนะ
เวทีได้ไหมคะ
ให้พ่อขึ้นเวทีเหรอ พ่อ รู้รู้รู้แต่พ่อลูก present แล้วอะมากับหนูหน่อยแป๊บเดียวเพื่อความสานฝันของลูกขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อค่ะ มาค่ะคุณพ่อมาค่ะคุณพ่อ ตายแล้วสานฝันให้คุณพ่อ คุณพ่อ ตายแล้วชอบจังเลยผู้ชายมีหนวดอะเนาะ ชอบมากพ่อขาหนวดเนี่ยสาขาย่อยขอเป็กกี้ดูสำนักงานใหญ่หน่อยได้ไหมคะ อ่ะหมายถึงขนหน้าแข้งของพ่อค่ะ ลูกสาวน่ารักมากคุณพ่อ present คุณพ่อด้วยอะ อะไรนะคะมีไมค์อีกตัวไหมคะ staff มีไมค์อีกตัวไหมขอไมค์อีกตัวให้พ่อหน่อยคุณพ่อแต่งตัวเหมือน ดี เอส ไอ เหมือนกันนะคะ จะตรวจฉี่พวกเราป่ะคะเนี่ย ใส่แมสทำไมคะคนเห็นหมดแล้วค่ะเมื่อกี้ มามาลึกลับอะไรตอนนี้กันเนี่ย ใจเย็นค่ะพ่อค่ะ
ลูก ลูกสาวอะเขาเป็นเด็กพิเศษ
อ่าอ่าคนน่ารักแล้วเขาน่ารักด้วย
เขาเป็นเขาชอบแป๊กกี้มากตั้งแต่ในที
เออพ่อเรียกชื่อหนูให้ถูกก่อนค่ะถ้าลูกชอบหนู
เดี๋ยวชื่ออะไร
ชื่อเป็กกี้ค่ะเป็กกี้
เขาก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยตาม
ค่ะ
ตามลูกไปด้วยเลยก็เลยต้องมาติดแป๊กกี้อยู่เนี่ย
อ๋อที่ที่ที่พ่อต้องมาที่นี่เพราะว่าหนูเป็นภาระเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ ลูกสาวเนี่ยก็ชอบตั้งแต่ในทีวีเจ็ดทุ่มนะชอบมากแล้วก็เลยทำให้พ่อชอบก็เลยขอหย่ากับแม่
โอ้ยดีใจมาก อ๋อ คุณพ่อไม่ต้องหย่าแล้วค่ะ
ไม่เขาไม่
เดี๋ยวนะถ้าแม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณคุณคุณผู้หญิงคะคุณแม่ทูลหัวของบ่าวไม่ได้คิดจะแย่งนะคะอยากแบ่งเบาภาระเฉยๆนะคะแชร์แชร์กันเอามาเป็นภาระตัวเองอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ
ไอ้เราก็บอกว่าโอเคนะโอ้โหพี่ก็สวยนะเธอเลิกกับฉันเถอะ
ค่ะ ค่ะแล้วบีบจริงด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยมันเขี่ยจริงด้วย
เลิกเลิกเลิกกับพี่เธอนะเลิกไปเลยตามไปทางใครทางมันเลย
โอ้ย ไม่ได้คุณแม่น่ารักแบบนี้แต่ว่าคุณพ่อมีลูกสาวกี่คน
หนึ่ง
อุ้ยคุณพ่อมีลูกสาวหนึ่งคนแล้วน่ารักมากเป๊กเองนะคะแต่งงานกับสามีเนี่ยอยู่กับสามีมาสิบปีแล้วเพิ่งแต่งงานแล้วพยายามจะมีลูกมากๆเลยแต่สามีก็ไม่ได้ขายขนมจีนนะคะเขาไม่มีน้ำยานะคะนะคะก็ เขาก็เลยมีลูกไม่ได้ ทีนี้แล้วลูกสาวคุณพ่อน่ารักมากเลย เอาอย่างนี้คุณพ่อมีเวลาให้เป๊กสักห้านาทีไหมคะ
ได้เลยครับ
โอ้ได้เลยนะไม่เกี่ยงด้วยนะ
เราเพลงคู่เลยไหมขอเพลงคู่เลยไหม
อะไรนะคะ
โน่นแน่นกเขากรูจุก จุกกรูนกมันเฝ้ากูหาชูไม่
เพลงเก่ามากอะพ่อ ท้องของคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนะก็ไรใจค่ะ
พอพี่เฝ้าดูอยากรักรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจเมตตา
นกมันรักกันนกมันก็มีแต่จ้าจ้าไม่มีมารยาเสมือนลอยเล่นคนพลัง
เนื้อผิดนะเนี่ย ดวงใจเอ่ยนกมันอยากเฉลย เอ่ยเขา
พูดไปแล้วต้องจำ
พี่พูดแล้วต้องทำ ไม่ต้องบอกช้ำดวงใจ
โน่นไงเมียใครไหนกันนั่งตัวอยู่ตรงนั้นสั่น
อ๋อใครใช้นกกู้กัน
พ่อคะเป๊กว่าเราพอกันแค่นี้ไหมคะ
โอเค
เรารู้สึกว่าเราจะดันทุลังเหมือนกันนะคะพ่อนี่พ่อร้องเพลงประกอบละครอะไรนะคะ
ขอบคุณ
present ให้ฟังหน่อยนะพ่อ
ขออนุญาตได้ไหม
ขนาดนี้แล้วพ่อไม่ต้องเขินแล้วค่ะ
ขออนุญาตครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อีกนิดเดียวก็เป็นคอนเสิร์ตพ่อแล้วค่ะพ่อ
เพลงของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรเดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มครึ่งออกอากาศ
ค่ะ
วันพุธและวันพฤหัส
ออก
sample sample ได้ฟัง
on air กี่โมงคะ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสิบจบแล้วละครมีแต่เพลงประกอบละคร
เอา sample ได้ฟังหน่อยดีไหม
ขอฟังขอฟังสักนิดหนึ่ง
เสียงแคนสองริมฝั่งโขงเสียงนั้นเชื่อมโยงให้เรารักกันเสียงแคนคือเสียงสวรรค์เป็นสื่อสัมพันธ์สองริมฝั่งโขงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงรำขึ้นรำลงนั้นมีความหมายรำขึ้นแนบเคียงชิดกายรำลงความหมายเคียงกายคู่กัน
พอแล้วค่ะ ไม่พอแล้ว พ่อคะ
โอเคขอบคุณครับ
พ่อน่ารักมาก
ขอบคุณครับหมดเวลายังครับ
ขอบพระคุณพ่อนะคะแล้วการโชว์ของพ่อวันนี้ค่ะพ่อต้องจ่ายหนู สี่พันห้าร้อย ค่ะพ่อ
หนูต้องจ่ายหนูต้องจ่ายพี่ห้าพัน
หนูต้องจ่ายเหรอคะอ๋อจ่ายพี่
ห้าพัน
ห้าพันเหรอคะ
ผม
ห้าพันนี่ชั่วคราวหรือทั้งปี
<laughs> นี่ขออนุญาตครับศิลปินในดวงใจผมท่านหนึ่งนะ ท่านหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นมีความมีความรู้ความสามารถมากเขาจะดังมากๆเลยครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยขอเสียงตบมือด้วยครับ
งั้นถ่ายรูปไหมคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขออนุญาตนะ
ขอบคุณค่ะ พ่อจ๋าพ่อบอกว่าเขาจะดังมากๆในอนาคตพ่อพูดว่าอันใกล้ได้ไหมเพราะว่าเป๊กไม่มั่นใจว่าเป๊กจะอยู่ถึงหรือเปล่า เอาแบบอันใกล้ด้วยได้ไหมคะ
พรุ่งนี้
พรุ่งอุ้ยพรุ่งนี้เลยเหรอ เร็วไปตั้งตัวไม่ทันเลยอ่ะ ขอบคุณพ่อนะคะ
พรุ่งนี้เริ่มต้นนะ
พรุ่งนี้เริ่มต้นค่ะหนูสัญญาว่าหนูจะดังให้ได้
แล้วเราจะเป็น เป็นดาวค้างฟ้าตลอดไป ด้วยความรู้ความสามารถที่มีนะ
โอ้ยกลับขอบพระคุณค่ะพ่อใจดีจังน่ารักมากลูกสาวก็น่ารักด้วยขอบคุณมิกกี้เมาส์นะลูกนะ
สวัสดีครับ ก็ผมขออนุญาตท่านผู้ใหญ่นะครับขอโทษนะครับ
อะไรพ่อพ่อมีอีกเพลงหนึ่งเหรอ present เก่งมากขึ้นมานี่สิ
พอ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 
ค่ะอะไรนะคะอะไรขึ้นมาขึ้นมาเคลียร์ก่อน
ขออนุญาตครับเขาเป็นเด็กพิเศษนะครับเป็นเขาก็เป็นดาวซินโดรมนะฮะไม่เป็นไร
ได้ได้ค่ะน่ารักมาก อะไรนะคะ
มีเพลงหนึ่งค่ะ
เพลงอะไรพ่อร้องเหรอคะ
ค่ะเพลงนี้ค่ะ
อ๋อเพลงในนี้เพลงอะไรคะ อ๋อในนี้
เอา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 นี่นี่คอนเสิร์ตพี่แป๊กนะ
รู้ว่า ให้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 พ่อร้องเพลงเลยค่ะ
ให้คุณพ่อร้องเพลงเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะเราไม่ได้ YouTube Premium นะคะรอแป๊บนึงเรามีโฆษณาด้วยนะคะ
ทำงานดีกว่านะครับไป
ข้ามได้แล้วข้ามได้แล้วเอากำลังละ
โอ้โห
Intro สองปีผ่านไป อ๋อเพลงนี้เพลงนี้พ่อเพลงนี้ นี่เสียงพ่อเหรอคะ
ลิปซิงครับ
โอ้เสียงพ่อเหรอ เสียงดีมากเลยค่ะพ่อ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะดูรูปลักษณ์พ่อไม่น่าจะเสียงได้ขนาดนี้เลยค่ะเขาถึงบอกให้เขาว่าดูคนอย่าดูแต่ภายนอกขอดูภายในพ่อหน่อยได้ไหมคะ อ๋อให้ดูฟังให้จบก่อนด้วย
อ้าวดำ
ลำโพงอยู่ไหนเนี่ย
สุดยอดของศิลปิน สุดยอดศิลปินแป๊กกี้ เสียงนั้นเชื่อมโยงให้เรารักกันเสียงแคนคือเสียงสวรรค์เป็นสื่อสำคัญสองริมฝั่งโขง
ถ้าใครชื่นชอบบทเพลงนี้นะคะแคนสองแผ่นดินนะคะสามารถไปโหลดดูได้ที่ channel ของช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะนะคะขอฝากคุณพ่อด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอลงนะขออนุญาตนะครับขอบคุณครับขอขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับ
อะไรคะพี่ถา พี่ถาว่าไง อะไรนะคะ อยากฟังเพลงเนี่ยกำลังจะร้องแล้วมาเดินมาเอาไมค์หน่อยได้ไหมคะคุณหนวด ให้คุณหนวดคุณหนวดแบบ อะไรคะไม่ต้องยุ่งกับพี่ได้ไหมพี่จะใช้สามีพี่เธออยากเป็นสามีพี่อีกคนไหมล่ะ ได้นะ ตายแล้ว ขอบคุณนะคะ ค่ะดูท่าทางคุณอิดโรยมากคุณไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ขายของฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โหยนอบน้อมมากนะคะเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันจะคุกเข่าให้คุณแปดชั่วโมงค่ะ เป็นคนเคารพสามีกราบไหว้นะคะคุกเข่าด้วยการกราบไหว้ เอาอย่างนี้ค่ะเพลงช้าอีกสักเพลงไหมคะเดี๋ยวไม่ได้ไปฝั่งนี้เลยเนาะเนาะก่อนจะเพลงเร็วกันเพลงช้าอีกสักเพลงนะฮะเป๊กขออนุญาตร้องเพลงเพลงนี้ขออนุญาตหยิบเพลงของคุณแม่ตั๊กสิริพรอุ๊ยก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้สินแสเป็นหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ มายังไงอะอาจารย์ อาจารย์มาได้ไงคะ อาจารย์ไม่มีงานทำเหรอ ดูว่างเลยนะ ขอบคุณนะคะอาจารย์ เอาข้าวเกรียบมาให้ด้วย ขอบคุณนะคะ มากับใครอ่ะ พาผู้ชายมาเดินเล่นเหรอ สี่คนเหรอ เรานี่ร้ายมาก อาจารย์เดี๋ยวเสร็จงานกินข้าวกันนะ เลี้ยงข้าวไปหน่อยได้ไหม ระวังโดนปล้นนะตุ้มหูว่าตัดหูก่อนเลยอะ ไปไหนอะ ยืนดูนะ อย่าเพิ่งกลับไปใดผมนะ อยู่ด้วยกันก่อน รอรอตั้งนานแล้วเหรอ งั้นฟังเพลงแม่ตั๊กสิริพรสักเพลงนะ กับเพลงนี้นะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ เขา featuring แล้วก็ได้ยอดวิว ห้าร้อย ล้านวิวค่ะ กับเพลงนี้ดึงดันค่ะ มาฝั่งนี้บ้างนะคะ อุ้ยสวยจังเลยไปทำอะไรกันมาคะเนี่ยตรงนี้ ผ้าไทยใส่แล้วมีความสุขนะคะ เอาอยากถ่ายรูปถ่ายด้วยกันไหมล่ะคะ ลุกขึ้นมาสิคะ เชิญค่ะ ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมาจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยแล ไม่เคยมอง ขอบคุณค่ะ พอเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา พอรักฉันนั้นไม่ใช่รักเรา เธอรักเขา ขอบคุณนะคะ ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาอุ้ยร้อยหนึ่งแล้วค่ะ ตัวอย่างที่ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สุดสายตา โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดกล้องไหนคะกล้องไหน อุ้ยหนูไม่ได้มองกล้องขออีกที โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจ้า มาค่ะ ตรงไหนคะ ถ่ายแล้วจะกลับเลยเหรอคะ ไม่ให้ถ่ายดีไหมคะเนี่ย มาค่ะ สวยค่ะ งั้นก็รักถึงไหนแล้วคะเนี่ย จนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยแล ไม่เคยมอง ใช่ไหมคะเนี่ย ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน ทำได้เพียงแค่ทำใจ ความรักฉันหลุดลอยไป สุดสายตาร้องได้ด้วยกันค่ะ โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำ ดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำย้ำซ้ำซ้ำเติมอยู่ โอ้ใจเอ่ยทำไมรักให้ฉันง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ่ย โอ้ใจเอ๋ย ทำยังไงก็รักเธอ ทำยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไงก็รักเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ สวยๆทุกคนเลยเดี๋ยวขออันนี้ออกหน่อย มาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยมาก อยากเดินไปถึงข้างหลังแต่ยังไม่ถึงนะคะ พยายามอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรของของพี่ค่ะ นี่สินแสเป็นหนึ่งเขาอุตส่าห์ให้มา โอ้ใจเอ๋ยทำไม ดึงดัน ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำยับ ค่ะ มันใกล้ไปไหมคะเนี่ย รักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำหล่อจังเลยค่ะอันอ้าวหอมแก้ม เดี๋ยว คุณคะ การที่คุณจะหอมแก้มผู้หญิงสักคนหนึ่งคุณไม่ต้องขออนุญาตเขาเลยเหรอคะ ดีนะที่ดิฉันหันทันถ้าหันไม่ทันคุณดูดปากดิฉันแน่เลยอะ อะไรนะคะขอบขอบแค่นี้เลยเหรอคะความสัมพันธ์เราทำไมสั้นยังไม่ถึงสองวิเลยอะ ไปซะแล้วอะนะคะจ๋าจ๋าขอบคุณนะคะพร้อมจะสนุกกับเพลงสนุกสนุกกันหรือยังคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงวัยรุ่นอายุสิบเจ็ด สิบแปด